สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาพรีวิวเกม MotoGP 2024 ที่เป็นแฟนคอเกม MotoGP หลายๆคนรอคอยครับ ในตัวเกม 2024 นี้นะครับ จะเป็นการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ ที่มีการออกแบบรายปี โดยค่าย Milestone ที่ล่าสุดได้ออกมาประกาศว่า ฟีเจอร์ใหม่สำหรับเกม MotoGP 2024 นี้ ถูกพัฒนามาตามคำเรียกร้องของนักเล่นเกมจำลองการแข่งขันที่มีความเสมือนจริงมากที่สุดเกมหนึ่งในปัจจุบันนี้ครับ เกม MotoGP 2024 นี้จะเป็นภาคต่อลำดับที่ 12 จากผู้พัฒนาเกมจากอิตาลีครับ หลังจากได้รับลิขสิทธิ์มาตั้งแต่ปี 2013 โดยทางทีมพัฒนาถือว่าเป็นทีมที่มีความเชี่ยวชาญการพัฒนาเกมแนวมอเตอร์สปอร์ตที่มีระบบที่สมจริง แต่สามารถเล่นได้แบบมีอาณาเขตที่เข้าถึงได้ง่าย ไม่ต้องถึงกับเป็นนักแข่งสายซิมูเลเตอร์ที่ต้องจริงจังกับรายละเอียด แต่ก็ยังสามารถเล่นแบบผ่อนคลายได้ จนกลายเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้เล่นได้อย่างดี และในปัจจุบันมีการจัดแข่งขันในรูปแบบ e-sport ครับ ที่จัดควบคู่ไปกับอีเวนต์หรือการแข่งขัน MotoGP โดยผู้พัฒนาได้เปิดเผยถึงฟีเจอร์ใหม่นี้ว่า ทุกคนที่เล่นเกมจะสามารถย้ายจากทีมหนึ่งไปยังอีกทีมหนึ่ง และจากฤดูกาลหนึ่งไปยังอีกฤดูกาลหนึ่งได้ มันเป็นคุณสมบัติที่จะเพิ่มสีสันในการแข่งขันให้มากขึ้น และยังเป็นการเพิ่มอรรถรสใหม่ในการเล่นโหมดเคลียร์ ซึ่งมีความสมจริงมากขึ้นครับ โดยที่เราจะได้เปลี่ยน teammate ใหม่ในทุกๆฤดูกาล ไม่แน่ว่าในฤดูกาลนี้อาจจะมี teammate อย่างเปโดร อคอสตาในทีม Red Bull Gas Gas Tag Team และในฤดูกาล 2025 เราอาจจะได้จับคู่กับฟาบิโอ กัวตาราโรก็เป็นไปได้ นอกจากนี้ทางผู้พัฒนาก็ได้ออกมากล่าวถึงฟีเจอร์อื่นๆ ที่จะปรากฏในเกม MotoGP 2024 ว่า มือใหม่จะร้อนแรงเมื่อเขาต้องพิสูจน์ตัวเอง ในขณะที่นักแข่งที่มีประสบการณ์จะมีกลยุทธ์มากขึ้น นอกจากนี้ยังจะมีการปรับปรุงในการควบคุมขณะที่เดินคันเร่งในย่านความเร็วกลาง และยางได้รับการเปลี่ยนแปลงเพื่อปรับปรุงการใช้งานของสารประกอบยางแต่ละชนิดในทุกสนามแข่งให้เหมือนกับความเป็นจริงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับ จะมีโหมด Live GP Championship โหมดการแข่งขันแบบออนไลน์ที่มีการแข่งขันหลายรายการทุกเดือน เครื่องมือแก้ไขชุดตกแต่งและสติกเกอร์จะกลับมาเช่นเดียวกับการเล่นแบบ Cross Play แต่จะมีเฉพาะบนแพลตฟอร์ม Xbox และ PlayStation ยังไม่ข้ามไปสู่ Nintendo Switch และ PC ครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ เพราะตัวผู้เขียนเองก็เล่าถึงเกมนี้ในโหมดเคลียร์และจะต้องมีการย้ายทีมในทุกๆ 2-3 ฤดูกาลเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆ น่าสนใจที่ว่าระบบใหม่นี้อาจจะครอบคลุมไปถึงการแข่งขันในระดับ Moto3 และ Moto2 และการขยับคลาสจากรุ่นเล็กไปสู่รุ่นใหญ่ หรือการ downgrade จากรุ่นใหญ่ไปสู่รุ่นเล็กอาจจะเกิดขึ้นในภาคนี้ครับ ตัวเกม MotoGP 2024 นี้นะครับ จะลงกับทุกแพลตฟอร์ม ทั้งบน PlayStation 5 PlayStation 4 Xbox Series Xbox One Nintendo Switch และ PC ผ่าน Steam ครับ ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2024 นี้ครับ และตอนนี้ทาง Milestone ก็เปิดให้ทำการพรีออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยราคาบนเครื่อง PlayStation 5 จะอยู่ที่ 1,701 บาทครับ และสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ